สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายจักรพันธ์บุญยแพทย์
ดิฉันนางสาววรรณวดีเดือนเพ็ญค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายงานการปฏิบัติการประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่
วันนี้เราก็มีรายงานผลการปฏิบัติการประจำสัปดาห์มานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ ไปเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาววิไลวรรณ แอบแฝง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยนายธนทัศน์ ภูวรรณะ นิติกรปฏิบัติการ และนางสาววรรณวดี เดือนเพ็ญ นักวิชาการแรงงาน พนักงานราชการเฉพาะกิจ ได้ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ และส่งเสริมสถานประกอบกิจการที่มีความสนใจสมัครเข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว เพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และนำความรู้ที่ได้รับไปกำหนดนโยบายและสนับสนุนกิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ณ บริษัท ไนน์ตี้ไนน์ นูดเดิล จำกัด โดยมีนายยศธร ล้อเฮงสกุลวงศ์ กรรมการผู้จัดการ ให้การต้อนรับ โดยได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบกิจการเป็นอย่างดี
วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน นางสาววิไลวรรณ แอบแฝง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยนายจักรพันธ์ บุญยแพทย์ พนักงานราชการเฉพาะกิจ เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า การเผาในที่โล่ง ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า Kick Off ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องจากพื้นที่จังหวัดแพร่ มักประสบปัญหาฝุ่นละอองจากไฟป่า และการเผาในพื้นที่โล่ง ซึ่งมีสาเหตุจากการเผาพื้นที่ป่า การเผาพื้นที่การเกษตร การเผาวัชพืช การเผาริมทาง และการเผาขยะมูลฝอยในชุมชน ณ สนามฟุตบอล สถาบันประชารักษ์พิทักษ์ป่า อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนทัศน์ ภู่วรรณะ นิติกรปฏิบัติการ พร้อมด้วยพนักงานราชการเฉพาะกิจ สังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สถานประกอบกิจการ บริษัทโคเวอร์พาวเวอร์ จำกัด อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ และบริษัท วี เค จี กรุ๊ป จำกัด อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ โดยมีบริษัท เทรนนิ่งไฟ สามเก้า จำกัด เป็นวิทยากรฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ มีลูกจ้างเข้าร่วมฝึกซ้อมรวมทั้งสิ้น หกสิบ คน
วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนทัศน์ ภูวรรณะ นิติกรปฏิบัติการ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และภารกิจที่สำคัญของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ให้แก่ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ณ บริษัท วี เค จี กรุ๊ป จำกัด โดยมีลูกจ้างเข้าร่วมรับฟังการบรรยายจำนวน สิบห้า คน
วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาววิไลวรรณ แอบแฝง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เข้าร่วมประชุม ติดตามการดำเนินงานตามตัวชี้วัดหลักจังหวัดแพร่ สิบสอง เป้าหมายร่วม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพิจารณาผลการดำเนินการขับเคลื่อนตามกลไก วิธีการดำเนินการตามตัวชี้วัดที่รับผิดชอบ เพื่อจะนำไปสู่การบรรลุผลตามเป้าหมายที่กำหนด ร่างแผนการลงพื้นที่ เพื่อติดตามการดำเนินการตามตัวชี้วัดหลัก สิบสอง เป้าหมายร่วม ณ ห้องประชุมจดหมายเหตุ ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยมีนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาววิไลวรรณ แอบแฝง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยนางจามรีใจเจน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุม เพื่อหารือกำหนดเป้าหมาย แผนการปฏิบัติงานป้องกัน และแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวชี้วัดหลักจังหวัดแพร่ สิบสอง เป้าหมายร่วม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นที่ ห้า เมืองสุขภาวะทุกช่วงวัย ตัวชี้วัดย่อยที่ ห้าจุดสอง อัตราการคลอดมีชีพในหญิงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี เพื่อให้การดำเนินงานตามตัวชี้วัดเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด เกิดประสิทธิผลและผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติ ณ ห้องประชุมชมศักดิ์งาม ชั้นหนึ่ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ โดยมีนายประเสริฐ กิตติประภัส นักวิชาการสาธารณสุข เชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนา ปฏิบัติราชการแทน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ เป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาววิไลวรรณ แอบแฝง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ เข้าร่วมการประชุม รับมอบนโยบายกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โดยประชุมผ่านระบบทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดแพร่ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยมีนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางจามรีใจเจน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน สนับสนุนการขับเคลื่อน การดำเนินงาน เมืองสุขภาวะในผู้สูงวัยจังหวัดแพร่ ยุทธศาสตร์แผนแม่บท เมืองต้นแบบสุขภาวะในผู้สูงวัยจังหวัดแพร่ แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านคุณภาพชีวิต เป้าหมายตำบลต้นแบบ เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ณ ห้องประชุมเวียงโกไสยชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดแพร่ โดยมีนายขจรวินัยพานิช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาววิไลวรรณแอบแฝง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยนายณภัส สวัสดิ์มูล นักวิชาการแรงงาน พนักงานราชการเฉพาะกิจ และนักศึกษาฝึกงาน สังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ประจำปี พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สถานีไฟฟ้าแรงสูงแพร่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จังหวัดแพร่ มีลูกจ้างเข้าร่วมฝึกซ้อม รวมทั้งสิ้น แปด คน วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายธนทัศน์ ภูวรรณะ นิติกรปฏิบัติการ พร้อมด้วยนางสาววรรณวดีเดือนเพ็ญ นักวิชาการแรงงาน พนักงานราชการเฉพาะกิจ และนักศึกษาฝึกงาน เข้าสถานประกอบกิจการ เพื่อตรวจแรงงาน ตรวจความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ในเขตพื้นที่อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ พร้อมทั้งส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ที่มีความสนใจ สมัครเข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว จำนวนสองแห่ง ได้แก่ แผงส้มเจนก และบริษัทเคอรี่เอ็กเพรส ประเทศไทย สาขาวังชิ้น มีลูกจ้างรวมทั้งหมด ยี่สิบสาม คน นายจ้างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ผลการตรวจพบว่าสถานประกอบกิจการปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาววิไลวรรณแอบแฝง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยนางจามรีใจเจน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายจักรพันธ์บุญญแพทย์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมประชุมชี้แจงการพิจารณาประเมินผลคะแนน สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า
ร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบวิดีโอทางไกล โดยมีนางสาวรัตเกล้า ชวลิต ผู้อำนวยการสำนักงานแรงงานสัมพันธ์เป็นประธาน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายงานการปฏิบัติการประจำสัปดาห์นี้
พบกับพวกเราอีกครั้งได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากันด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้พวกเราทั้งสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สวัสดีค่ะ